สวัสดีครับทุกคน ครับ เย็นนี้นะครับเราอยู่ที่บิ๊กซี ก็หรือว่าเซ็นทรัลมารีน่าเนาะ เซ็นทรัลมารีน่านะแล้วก็จะมีบิ๊กซีอยู่ข้างหลังก็เลยจะติดคำว่าบิ๊กซีนะ นี่ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมงานพลุนะวันนี้ก็ประมาณสี่โมงเนาะเดี๋ยวเราจะพาเดิน ไปตรงซอยสามเนาะทะลุออกไปแล้วเดี๋ยวเราพาไป ดูบรรยากาศงานพลุในวันนี้นะครับ แบบนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะเราก็กำลังจะพาเดินข้ามถนนเพราะตอนนี้เราอยู่ที่สายสองนะเพื่อนๆ อยู่ตรงเซ็นทรัล มารีน่าเนาะ หรือเซ็นทรัลเอาท์เลทก็ได้นะครับ เซ็นทรัลเอาท์เลทเนี่ย ตอนนี้ สินค้าค่อนข้างจะลดเลยนะใกล้ๆปีใหม่เราเดินดูเมื่อกี้ลด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะพวกสินค้า ของแบรนด์ต่างๆเนาะเดี๋ยวเราพาเดินไปตรงไปชายหาดนะคะเพื่อนๆตอนนี้ เดี๋ยวจะพาข้ามถนนนะครับ เข้ามาในซอยนะครับก็จะทะลุออก ชายหาดเนาะ ก็จะเป็นตรงชายหาด ถึงชายหาดแล้วนะเพื่อนๆ ซุ้มอาหารเยอะมากเลยนะ ตั้งแต่พัทยาเหนือจนถึงพัทยาใต้เลยนะคะ นี่ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นเนาะสิบหกนาฬิกานะก็ถือว่าคนค่อนข้างทยอยมาอยู่นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ ขนาดตอนนี้สี่โมงเย็นอะ โอ้เพื่อนๆแดดยังแรงอยู่เลยนะแต่ก็มีคนไปปูเสื่อปูอะไรจองที่กันแล้วนะ ดูดิแดดแรงจนมองไม่ ชัดแล้วอะ ตรงนี้ตรงหาดแทบจะหาดพัทยาเหนือนะเราเดินมา ก็จะไปตรงพัทยากลางตรงเวทีค่ะนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดถนนนะครับรถก็ยังวิ่งได้อยู่เนาะเพราะว่าเพิ่งจะสี่โมงเนาะเขาจะปิด ห้าโมงนะ ปิดถนนห้าโมง แต่คนเริ่มมาเยอะแล้วนะเพื่อนๆตรงร้านอาหารเยอะมากเลยอ่ะ อาหารก็เยอะด้วย เดินมาจนถึงพัทยากลางแล้วนะครับตรงเวทีเนาะ นี่ก็บรรยากาศนะครับก็กำลังเตรียมงานกันอยู่ โอ้ทุกคนดูคน คนมาจองชายหาด สี่โมงนิดๆมาเต็มหาดแล้วครับเพื่อนๆ
มีคนรับไมค์ต่อไหมครับ
ที่อยู่ตรงนี้นะคะก็ร่วมแสดงความอาลัยไปด้วยกันนะคะ So just to mention just a little bit in the introduction of this Pattaya International Fireworks Festival. So before we run this up, we're gonna have a uh, ceremonial circle in which we're gonna talk and then we're gonna pay respect to our queen, and we're gonna have the show later on. So let's talk about Pattaya International International Fireworks.
นะครับบรรยากาศตอนสี่โมงครึ่งนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ จะไม่ดูว่าการแสดงของแต่ละอย่างเขาก็จะเพื่อ ให้เป็นนาฏศิลป์นะตัวนี้ก็เป็นวิไลนาฏศิลป์จันทบุรีเนาะก็จะมีวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีนะครับก็จะมาร่วมแสดงในการ เพื่อ เป็นการไว้อาลัยอีกอย่างหนึ่งของสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของศิลปะไทยวัฒนธรรมไทยนะครับในการจัดโชว์แสดงเป็นส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มจะปิดถนนแล้วนะครับคนก็เริ่มมาเดินแล้วคนค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้เป็นวันแรกเนาะ ถ้าใครจะมาวัน ที่สองนะก็ให้เตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วยก็ดีนะครับสำหรับเด็กๆเนาะลมแรงแล้วก็ค่อนข้างจะเย็นนะเพื่อนๆลมค่อนข้างจะแรงหน่อยนิดหนึ่งแล้วก็เย็น โดยเฉพาะเด็กๆเนาะเตรียมเสื้อแขนยาวมาให้เด็กๆด้วยก็ได้นะครับ จะเห็นว่ามีทั้งเสื่อมีทั้ง เตียงชายหาดนะครับมีทั้ง อ่า เขาเรียกอะไรนะ แล้วก็มีทั้งเก้าอี้ปิกนิกนะครับ ทั้งประชาชนเอามาเองแล้วก็มีให้เช่าด้วยนะมี ชาวบ้านพื้นที่ที่เขา เอามาไว้สำหรับใครที่สนใจให้เช่าก็มีนะครับ ก็มีเก้าอี้ปิกนิกเก้าอี้ สนามนั่นแหละเนาะ มีพร้อมทุกอย่างนะครับตอนนี้ ถ้าใครที่จะมาพรุ่งนี้ก็ มาแต่หัววันก็ดีนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ด้วยเนาะขนาดวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับเพื่อนๆคนยังค่อนข้างเยอะเลยนะ ในเรือพลุนะครับ เรือพลุก็จะมี สามลำต่อกันเนาะ เป็นเรือพลุ ดูผู้คนที่มาตอนนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพัทยากลางไปพัทยาเหนือเนาะก็ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะแต่ฝั่งพัทยากลางไปพัทยาใต้แน่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ก่อนจะจุดพลุนะครับ ก็มีการแสดงโขนแสดงศิลปะไทยเนาะ ถนนก็ปิดนะแต่นักท่องเที่ยวเดินเยอะมากเลยนะเพื่อนๆร้านอาหารการกินเยอะมาก แล้วขายดีด้วยทุกร้านมองไปนี่แบบ เต็มทุกร้านเลยนะนี่คือบรรยากาศเนาะ นักท่องเที่ยวก็ เดินลมเย็นๆนะวันนี้ลมลมค่อนข้างเย็นนะเพื่อนๆ ดูร้านแต่ละร้านเต็มหมดเลยนะครับ
ประการใด
ครับเอาละ เช็คสัญญาณไมค์ให้ด้วยนะคะ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ดิฉันขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงของการเปิดงานเทศกาลพลุนานาชาติ
จะยากเย็นเพียงใด ไม่เคยท้อถอย จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งเดียวที่แม่ยืนยันคือความรักอันยิ่งใหญ่ รักที่แม่มีให้กับแผ่นดินของเรา แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขนโอบกอดทั้งแผ่นดิน ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน
I can't get you off my mind. However I try, the flame kindled in my heart keeps burning high. Though time has the power to dry, it really cannot dispel the magic touch of your hand, so gentle in mine.
ทรงสมบรมนาถคู่บารมี เคียงชีวิตสร้างทุกสิ่งใหม่ พระราชา ราชินีแห่งหัวใจ คู่คนไทย หล่อเลี้ยงแผ่นดินทอง ถ้าในหลวงเป็นน้ำฉันจะเป็นปลา คำของแม่หลวงฟ้าจะรึกกลางใจ ผม ทรงหล่อเลี้ยงไทย ด้วยรักมั่น ตรา พระทรงเป็นรอยยิ้มของพระราช สิบสองตุลาพระบัญชรว่างไร้เงาบน พระศพลังน้ำตารินทุกถนน ยี่สิบสี่ตุลาปีนี้เฝ้ามองฟ้าด้วยใจปวดร้าวปนส่งเสด็จนี้ฟ้าสู่สวรรคาลัย
โอ้คนเยอะมากๆเลย เดินมาจนถึงพัทยาเหนือแล้วคนยังแน่นอยู่ตลอดเลยนะเพื่อนๆเราเดินมาจากพัทยากลางแล้วถึงซอยสามเราก็จะเดินเข้าซอยเนาะเพื่อที่จะไปเอารถละกันก็คือเดินกลับนะเพื่อนๆตอนนี้ในซอกในซอยเนี่ย รถเข็นนะที่เขาขายอาหารเนาะก็เยอะ เรียงรายเต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศงานพลุเมืองพัทยาวันแรกนะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ